โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ
เพจแอดมินฟร้องช็อปบริการรับซื้อขายไอดีเกม ROV มีแต่ไอดีคุ้มๆ ใครอยากมีรหัสเกมดีๆเล่นไม่โดนโกง ซื้อขายง่ายปลอดภัย 100% บริการด้วยใจ แอดมินเพจใจดี ลิงก์เพจอยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ
คลิปนี้นะครับเป็น คลิป 1-1 อีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมา 1-1 กับฮีโร่สาย fighter นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ ปลาไหลเม็ดส้มนั่นเองนะครับ หรือว่า Kil'Groth นะครับ แต่ ขอเรียกเป็นปลาไหลแล้วกันเนาะปกติที่ทุกคนเรียกก็เรียกเป็นปลาไหลนะครับ โอเค แล้วก็ตกลงกฎกันก่อนนะครับว่า จะจบกันที่กี่ตัวดีนะครับ ให้เขาตกลงเลยเนาะโอเค เขาบอกว่า 7 ตัวนะครับ ผมก็ถามย้ำนะครับว่า อยากเจอ Eland'orr ใช่ไหมครับ คือเกมนี้นะครับ ผมจะตอนแรกนะ ผมจะเอาทอนไปเจอกับเขานะครับ มันน่าจะสูสีเนาะ แล้วเขาก็บอกว่า ผมเล่นปลาไหลนะ พี่เล่น Eland'orr นะครับ นี่เขาพิมพ์มาแล้วครับว่าพี่เล่น Eland'orr โอเค ผมก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับ อันนี้คือเจ้าตัวเนี่ยอยากเจอทางด้านของ Eland'orr เองเลยนะครับ เพราะยังไม่เคยเจอเนาะ ผมก็จะเอาเป็น spell รอไปนะครับผม ก็ เกมนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะครับกับ spell นี้นะครับ โอเค เขาก็เอา spell นี้มาเหมือนกันนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝาก เพื่อนๆกดไลค์นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ฝาก กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ คุณปลาไหลนะครับ ได้ทักผมมาใน Discord นะครับ ได้จอย Discord ผมมาที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นแหละ เขาจอย Discord ผมมานะครับ แล้วก็บอกว่าพี่ผมปลาไหลเม็ดส้มขอทำคอนเทนต์ด้วยได้ไหม เขาผมก็บอกว่าได้นะครับ แล้วผมก็บอกว่าอยากเจอ Eland'orr หรือว่าทอนนะครับ เขาบอกว่าอยากเจอ Eland'orr นะ แล้วผมก็บอกว่า มันจะไม่เอาเปรียบไปหน่อยหรอ เขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมอยากออกคลิปนะครับ อยากทำคอนเทนต์ด้วยนะครับ ก็อยากแล้วก็อยากลองเจอ Eland'orr ด้วยนะครับ ผมก็บอกว่าโอเค คือตอนแรกผมก็จะเอาทอนมาเจอนะครับ ผมว่ามันน่าจะ ค่อนข้าง ไม่เอาเปรียบเกินนะครับ แต่เจ้าตัวขอมาเนาะเราก็จัดให้นะครับ คือจบคลิปนี้ผมรับรองได้เลยครับว่ามีคน ด่าผมแน่นอนนะ แต่ผมก็ไม่สนใจนะครับ ผมแค่ ทำคอนเทนต์สนุกๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เม้นไหนที่ไม่ชอบผมก็ ไม่สนใจนะ ทำตามที่ ผมได้ทำคอนเทนต์มานะครับ ทำเพื่อความสนุกเนาะความบันเทิงนะครับผม ผมก็เคยเล่นกับปลาไหลอยู่นะครับ ก็เล่นดีมากนะครับในแรงเนาะ อันนี้ก็เป็นแค่ทำคอนเทนต์ สนุกสนุกขำๆนะครับ เราอย่าไปซีเรียสกับมันมากเนาะ อย่างนี้สวยดิ ตีฟรีนะ โอเค first blood ไปนะครับผม ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบผมนะครับ ชื่นชมผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือผม พยายามตอบทุกเม้นต์เลยนะครับ ที่ชื่นชมผมนะครับ เม้นต์ไหนที่ ด่าผมเนี่ยผมก็ไม่สนใจนะครับ ถือว่าทำให้คนที่ ติดตามเราเนี่ย ชื่นชอบเราเนี่ยได้ดูคลิปกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ คนที่ติดตามผมจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค เรามาโฟกัสกันที่ในเกมดีกว่าเนาะ ตีไป ตีไป ผลักไปหนึ่งที เรียบร้อย ก็ ผมจะออกเป็น roam สีแดงนะครับ ก็ roam โจมตีเนาะ แล้วก็เป็น roam damage ด้วยนะครับ ก็ 2-0 แล้วนะครับ เกมนี้ โหดเกินไปไหมอ๋อ โหดเกินไปครับ พี่ก็ต้องโหดอยู่แล้วแหละครับ พี่ตัวได้เปรียบอะเนาะ <laughs> รอดูครับ โอเคครับ ก็รอดูคลิปได้เลยนะ คือ ผมก็ลงแน่นอนครับคลิปนี้ ผมก็ดีใจนะครับ แค่อยากออกช่องก็ โอ้ยเฮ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 ้ยตายจะตาย โอ้โห เมื่อกี้เกือบตาย ผลักไม่ไปด้วยนะครับ เมื่อกี้ เกือบแห้งแล้วนะ ผมขอออกเป็นตัดเลือดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นเนาะ โอเคก็ ผมก็ดีใจนะครับที่มีคนอยากออกคลิปนะครับ อยาก มาทำคอนเทนต์1-1ด้วยนะครับ คือผมก็ยังไม่เคย1-1กับ Kil'Groth เมส้มเลยนะครับ ก็ คนนี้เป็นคนแรกนะครับ เขาก็นิสัยดีมากๆเลยนะครับ คือ ก็อยากเจอเนาะ อยากรู้อยากลองนะครับ ว่าเจอ Eland'orr จะเป็นยังไงเนาะ เขาก็ยังไม่เคย1-1กับ Eland'orr เลยนะครับ โอเคมา <laughs> ผมรู้สึกแบบ <laughs> สงสารเขายังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เนาะ เขาขอมานะครับ หนักเลย ตีสู้ โอเค อย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ได้นะ แน่นอน 100% เรียบร้อย ก็ตัดเลือดนะครับ เราออกมา เพื่อที่จะไม่ให้เขาดูเลือดขึ้นนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ <laughs> เขาบอกว่าอะไร เวอร์ไปละ <laughs> เกิน อวยผมเกิน <laughs> ขำไปนะครับ ก็สนุกสนุกนะครับ คอนเทนต์นี้เนาะ เขาเป็นทารอนนะครับ โอเค ผมก็ได้ตัดเลือดมาแล้วนะ มาสิ มาสิ ก็เคคีไปนะครับผม มา ผมได้ตัดเลือดแล้วนะ ผมไม่กลัวนะ ตีไป ตีไป เฮ้ย <laughs> อยากเอาในป้อมนะเนี่ย เฮ้ย โอเค ก็ ผมก็จะขึ้นเป็น ทางด้านของฟอสเคปก่อนนะครับ <laughs> เปลี่ยนใจนะครับ ตอนแรกคือจะออกทารอนนะครับ คือออกเป็นสโลว์ดีกว่าเนาะ <laughs> แกล้งนะครับ แกล้งปลาไหลดีกว่า คือถ้าผมออกทารอนมาเนี่ยมันจะแบบ ไม่ค่อยเกรียนนะครับ ออกไปฟอสเคปดีกว่านะครับ เปลี่ยนความคิดเนาะ แบบเน้นสโลว์นะครับ สโลว์ยับยับเลย โอเค ได้ฟอสเคปแล้วนะครับ เอาละ เตรียมตัว โอ้โห ตีไป ตีไป อะจึ๊บ อะจึ๊บ ยังไง เอาแล้ว อะไรเขาสู้แล้วนะครับ มาดี มาดี ตายนะ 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 <laughs> โอ้เมื่อกี้ คือผมก็แบบ เก่งๆอยู่นะเมื่อกี้ นี่ ทำไมเมื่อกี้ผมไม่กล้าเล่นวะ <laughs> โอเคก็ เคคีเหมือนเดิมนะครับ เขาอยู่ในป้อมนะ เขาสู้แล้ว อย่างนี้แน่นอนนะครับ ยังไงผมก็ได้นะ เรียบร้อย โอเค ได้5ตัวแล้วนะครับผม ผมจะ ขายอันนี้แล้วกัน แล้วก็ออกเป็นทารอนนะครับ เน้นตีเร็วแล้วก็ สโลว์เลยนะครับ คือตอนแรกจะออกทารอนชิ้นที่6นะครับ ไปไปมามานี่ผมอยากดูดเลือดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนจากคิเป็นทารอนนะครับ มา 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 เขาอยู่ในป้อมอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ผมกดดันมากไปหรือเปล่า เอาแล้วปลาไหล มา อุ้ย อุ้ย อื้อหือ ดูเลือดผมดิ เกิน คือเมื่อกี้อยู่ในระยะประชิดของ Kil'Groth เลยนะครับ เขายืนตีฟรีๆเลยนะ เกือบริ้ว เกือบริ้ว นิดเดียว ใช่ครับ นิดเดียว เกือบแล้วนะครับผม เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบโดนชัตดาวน์แล้วนะครับ ก็ ผมจะขึ้นเป็น ทางด้านของชิออฟลอสนะครับ ได้เกาะแล้วก็ ลดความเร็วโจมตีอีกฝั่งด้วยนะ โอเค อีกตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ จะชนะแล้วนะครับผม มาสิ ตีในบ้าน <laughs> ได้เขาคีคก่อนดีไหม <laughs> ผมลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย ดัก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  รู้เปล่ารู้เปล่าเข้ามาสิ เข้ามาสิ <laughs> เข้ามาสิ
ไม่ได้แด
<laughs> เขารู้นะครับ อันนั้นอันนั้นอันนั้น <laughs> หยอกเล่นเฉยๆนะ โอเค ตอนนี้คือรวยนะครับ เราก็ขายของโรมเลยนะครับ เราก็ออกเป็น ทางด้านของ โบเคน โบเคนดีไหม สองจิตสองใจมูล่าแล้วกัน โอเค ตอนแรกก็ สองจิตสองใจครับ ออกจากเกาะไหนดีเนาะ แต่เขาออกเกาะมาผมว่ามูล่าน่าจะดีกว่านะครับ ตัวเดียวเท่านั้น อีกตัวเดียวเท่านั้น มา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  <laughs> เดี๋ยวเอาในป้อมเลยนะเนี่ย มามาเอาแล้วครับ ปลาไหลเขาสู้แล้วครับ ตรงนี้ผมจะไม่ให้ปล่อยโอกาสนี้ไปนะครับ ตายแน่นอนปลาไหล อาจิ๊บเรียบร้อย โอเค ก็ GG นะครับ GG ครับ ขี้เกียจพิมพ์ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเลย <laughs> ครับ ก็สนุกมากๆนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทักผมมานะครับ อยากร่วมคอนเทนต์ 1-1 ด้วยนะครับ คุณคิวกอสนะครับ ก็ ให้เกียรติกันนะครับ สนุกมากๆเลยนะครับ โอเค เราพิมพ์ไม่ทัน โอเคนะครับ ผมก็ ใครที่อยาก ทำคอนเทนต์ 11 เม็ดส้มนะครับ สามารถตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเพจแล้วก็ ทักผมมาได้เลยนะครับ ว่าอยากทำคอนเทนต์ 1-1 นะครับ ผมก็เป็น คิวกอสตอนนี้เขาตกเม็ดส้มนะครับ ก็ อยู่ที่อันดับ 25 ของประเทศนะครับ แต่อดีตเนี่ยเขาเป็นคิวกอสเม็ดส้มนะครับผม ผมก็เหมือนกันนะผมก็ตกแข็งแกร่งแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าจะเจอตัวอะไรก็ ลองมาทายเม้นต์กันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ